ครับหนุ่มอีสานพาลุยสิพาพี่ๆทุกคนมาใส่แงบนะครับมื้อนี้ แงบใส่กบนะครับแงบไม้เฮาธรรมดา ไปรับชมกันเลย ครับหมายของเฮาที่จะมาใส่ครับหมายสระ อยู่เถียงหน้าเฮานี่แหละครับ ใส่หลังแรก วิธีการใส่เฮากับก้นหลุมจักหน่อยนะครับ ก้นหลุมลงไปหน่อย ครับเดี๋ยวไปใส่ให้มันเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเหมือนเสาไฟมันหลุนน้ำกันที่เดียวเลยนะครับ เดี๋ยวมันสิคำนะครับ แล้วอีตอนเช้านะครับมื้อนี้สิพามายามเงียบเหนียวใส่ไว้ว่านนะครับ ลุ้นน้ำกันเลยนะครับ ครับนี่นะครับหลังแหลกของเฮาเป็นแงบ สิ่งแงบไอ้ นี่นะครับเฮาบ่ได้ถ่ายเบิ่งเพราะว่ามันค่ำก่อนว่านนี่นะครับ ลุ้นน้ำกันเลยนะครับ ถือครับ ถือนะครับตัวนึงครับ ใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวออกก่อนครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ ครับหลังที่สองนะครับของเรา มาลุ้นน้ำกันครับ บ่ถือนะครับ มาลุ้นหลังเขียวใส่สามกันนะครับ บ่มีนะครับ ถือครับถือหลังนี่นะ อาจจะมองบ่เห็นนะครับ เดี๋ยวเอากบออกก่อนนะครับ ออกมาแล้วครับใหญ่คือกันนะครับ ตัวนี้ก็ได้ แต้มที่สองของเฮานะครับ เดี๋ยวสองแต้มแล้วนะครับ ไปลุ้นนำกันต่อครับ ถืก ถืกอีกแล้วครับ หลังนี้ นี่ครับ แต้มที่สาม อาจจะบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ถืก ถืกอีกแล้วครับ หลังนี้ แต้มที่สี่ของเฮานะครับ บ่ใหญ่ปานใดนะครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันต่อครับ ครับ เหลือสองหลังสุดท้ายแล้วนะครับ หลังนี้กับหลังนั้นนะครับ ไปลุ้นนำกันต่อเลยนะครับ ถืกอีกแล้วครับ หลังนี้นะ ตัวอาจจะบ่ใหญ่นะครับ โอ้ยากจังวะ แต้มที่ 5 นะครับ ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ ไปลุ้นกันนำกันต่อครับ หลังที่ 5 หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายแล้วนะครับ หลังนี้ บ่ถืกนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้กบมาห้าโตนะครับ ครับ ใส่แงบอยู่ประมาณ 10 หลัง ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากพี่ๆ ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้บ่าวอีสานพาลุยนำแน่เด้อครับ ขอบคุณครับ